สวัสดีครับ จากร้านจักรยานไฟฟ้า KP ครับ วันนี้รีวิวจักรยานไฟฟ้าครับ ราคาประหยัดราคาแค่หมื่นต้นๆนะครับ แต่ได้สเปคค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันครับ เป็นล้อมอเตอร์นะครับ ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ความเร็วตัวเปล่านะครับ บิดดูนะครับ ขึ้นที่หน้าจอประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวท้ายๆคลิปไปลองขี่จริงกันดูครับ คิดว่าน่าจะได้ราวๆประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ของรถรุ่นนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างใหญ่เลยครับ วิ่งได้ไกลมากครับ ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกนะครับ มิติของตัวรถนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่กว่ารถจักรยานไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับ ยางก็ใหญ่กว่านะครับ เป็นยางขนาดวงล้อ สิบ นิ้ว หน้ายาง สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย เบรกเป็นดรัมเบรกด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ค่อนข้างใหญ่กว่ารถทั่วไป มีไฟเลี้ยว มีไฟหรี่ มีไฟหน้า มีไฟท้าย ครบหมดเลยนะครับ สัญญาณการขโมยมาครบๆเลยครับ สัญลักษณ์สามปุ่มนะครับ รูปฟ้าผ่ากดสองครั้ง เป็นการสตาร์ท โดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ แบบนี้คือพร้อมใช้งานแล้ว กดปลดล็อกตรงกลาง เพื่อดับรถนะครับ แบบนี้ไม่ได้ล็อกรถนะครับ ล็อกรถคือกดปุ่มบนนะครับ เวลาเรามาโดนรถหรือเขย่ารถ รถตัวรถจะร้องนะครับ อันนี้จะเตือนก่อนนะครับ ถ้าโดนอีกทีก็คือร้องยาวเลย แล้วก็จะเอาไฟฟ้าเข้ามาล็อกล้อนะครับ ไม่ให้เข็น กดปลดล็อกไว้ครับรีวิวขี่ทดสอบรถจักรยานไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ขนาด ห้าร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ วิ่งได้ค่อนข้างไกลครับ เป็นแบตเตอรี่ใหญ่นะครับ มอเตอร์ ห้าร้อย วัตต์ ความเร็วเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าทำได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวรถค่อนข้างขี่สบายนะครับ เพราะแฮนด์ค่อนข้างสูง นั่งสบายครับ เพราะเป็นเบาะแบบทรงยาวนะครับ เหมือนมอไซค์ ขับง่ายเลย ปุ่มด้านซ้ายก็จะเป็นแบบเปิดไฟหน้าไฟเลี้ยว ซ้ายขวา แตรนะครับ ขี่ในซอยถือว่าใช้ได้นะครับ ความเร็วน่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบ กว่า จี พี เอส เลยนะครับ ตอนนี้หน้าจอขึ้นประมาณ สี่สิบมีไฟเลี้ยวทั้งด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้าเลยนะครับ ครบๆเลย ขับขี่ในซอยซื้อของนะครับไม่ต้องเติมน้ำมันชาร์จหนึ่งครั้งประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง วิ่งได้ราวๆประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ กิโลนะครับ เดี๋ยวลองเบรกดูครับโอ้ เบรกค่อนข้างหนึบเลยนะครับแตะสองมือนี่แบบ อยู่เลยครับ เบรกใหญ่ครับเป็นดัมเบรกหน้าหลังแต่ค่อนข้างใหญ่กว่ารถจักรยานทั่วๆไป เอาอยู่ครับเบรก หน้าจอของรถรุ่นนี้ก็มีบอกความเร็วนะครับบอกระดับแบตเตอรี่ ปุ่มซ้ายขวาก็เปิดปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวแล้วก็แตรนะครับ ขี่ซื้อของในตรอกซอกซอยถือว่าคล่องตัวเลยครับ ความเร็วขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ราคาแค่หมื่นต้นๆ แบตเตอรี่อยู่ตรงวางเท้าด้วยนะครับถ่ายเทน้ำหนักค่อนข้างดี รถดูไม่โยกเยก เบรกค่อนข้างหนึบครับ แตะทีนี่อยู่เลยครับ รถเร็วเบรกก็ต้องดีด้วยนะครับ เร็วอย่างเดียวแล้วเบรกไม่อยู่ก็อันตรายเปล่าๆ เดี๋ยวทดสอบขึ้นสะพานดูครับ สะพานค่อนข้างสูงเลยนะครับ เข้าบ้านประมาณหนึ่งชั้นเลยครับ ชั้นกว่า ขึ้นได้สบายๆ ได้ยางใหญ่กว่ารถจักรยานทั่วไปก็ได้ข้อดีเรื่องรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ เกาะถนนดี ความเร็ว สามสิบ กว่าในซอยใช้ได้แล้วครับ โอ้ ความเร็วได้สูงสุด สี่สิบ กิโลเมตร สี่สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้ชาร์จมาเต็มด้วย สนใจรุ่นนี้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ท้ายๆคลิปนะครับ